สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเช้าวันที่ 19 กรกฎาคม 2563 นะครับตอนนี้ก็แผลที่ผมได้ตัดไว้ทิ้งไว้1คืนนะครับเพื่อนๆต้นชวนชมต้นนี้ครับพอทาปูนแดงไปเนี่ยรู้สึกว่ามันสมานแผลดีนะครับเพื่อนๆนะครับคราวนี้ผมก็จะมาลงกระถางนะครับวัสดุปลูกของผมนะครับก็คือมีขี้วัวนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็กาบมะพร้าวสับเล็กนะครับแล้วก็ดินเก่านะครับคุมไว้ไม่ให้ฝนมันตกชะล้างไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับดินเก่าที่ได้จากการเปลี่ยนกระถางดอกไม้นี่ไม่มีพิษแล้วนะครับก็คือมันอยู่นานแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งมันก็จะได้การย่อยสลายกาบมะพร้าวนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีอินทรีย์วัตถุนะครับจะมีแกบดงแกบดำแล้วก็กาบมะพร้าวที่มันย่อยแล้วนะครับเราก็จะมาร่อนนะครับอุปกรณ์ในการร่อนของผมนะครับก็คือตะกร้าขนมจีนนะครับ2อันมาดูครับว่าผมทำยังไงวัสดุปลูกของผมเนี่ยเปลี่ยนไปตามมีตามเกิดถ้าเกิดมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับไม่มีออสโมโคสนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อมานะครับผมก็ไม่ได้ใส่นะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกแทนนะครับการที่เราไม่เร่งปุ๋ยก็เป็นผลดีนะครับถ้าเราเร่งปุ๋ยมากนะครับส่วนมากจะไม่มีภูมิต้านทานนะครับโตเร็วนะครับเหมือนคนนะครับถ้าเวลามันอ้วนนะครับมันก็ไม่มีภูมิต้านทานนะครับก็ไม่แข็งแรงนะครับแต่ถ้าแค่แกนๆเนี่ยแข็งแรงดีต้านทานต่อโรคดีนะครับเพราะว่าผมสังเกตต้นไม้ของผมนะครับทุกต้นนะครับที่ต้นแค่แกนๆเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยเป็นเชื้อโรคนะครับผมโอเคนะครับแต่มันไม่โตมันไม่สวยโอเคเดี๋ยวผมจะมาร่อนกันร่อนทุกอย่างนะครับเพื่อนๆกาบมะพร้าวผมก็ร่อนครับนี่ทำไมต้องใช้2อันนี่อย่างนี้ครับใช้2อันแล้วมันเขย่าได้นะครับกาบมะพร้าวนี่โอ้ยนั่นนั่นล่วงแล้วกาบมะพร้าวนี่ทำไมต้องร่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะขนาดจับมือเดียวนี่ก็ไม่อยู่เป็นไรเนี่ยมือไม้อ่อนไปหมดเนี่ยเช้าๆเนี่ยนี่นะครับมันจะมีฝอยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันจะจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเพื่อนสมัยก่อนไม่มีขุยมะพร้าวผมก็ไม่ได้ใส่นะครับมันไม่ตายตัวนะครับหาอะไรได้ก็หานะครับสิ่งที่จำไว้เลยนะครับวัสดุปลูกเราเนี่ยมันต้องโล่งนะครับเวลารดน้ำเนี่ยมันต้องมีการไหลผ่านได้ดีแล้วก็การซับน้ำดูดน้ำไม่ใช่ว่าให้แน่นเลยนะครับขี้วัวก็ร่อนเหมือนกันนะครับจะหมดแล้วนะครับ ผลดีของการร่อนแบบนี้นะครับก็คือว่ารากพืชได้กินง่ายนั่นเองนะครับพวกละเอียดเนี่ยมันจะหมักง่ายกว่านะครับแล้วก็เข้าไปกับวัสดุอื่นง่ายกว่านะครับ โอเคพอแล้วนะครับน่าจะพอแล้วประมาณนี้นะครับแต่ใส่เยอะมันเค็มนะครับผมแล้วก็ดินเก่านะก็ร่อนเหมือนกันนะครับ ดินเก่าเนี่ยมันก็มีสารอาหารที่พืชยังกินไม่หมดนะครับเพื่อนๆเอาไว้รองก้นกระถางก็ได้นะครับพวกหยาบๆนะครับกาบมะพร้าวนะครับที่มันย่อยแล้วนะครับที่มันเล็กๆนะครับที่มันผ่านการหมักมาแล้วนะครับก็หลายอย่างนะครับกาบมะพร้าวใบก้ามปูสมัยก่อนผมใช้ใบก้ามปูเยอะนะครับปีนี้ผมไม่ได้ไปซื้อมานะครับเพื่อนๆใบก้ามปูเนี่ยเหมาะนะครับเพื่อนๆเหมาะกับการที่เราจะมาปลูกชวนชมนะครับมันจะมีไนโตรเจนเยอะแล้วก็มีสารอาหารที่ช่วยให้การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยเยอะนะครับสวนทุกสวนนะครับใบก้ามปูเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับที่เขาใส่นะครับอัตราส่วนก็กะเอานะครับเพื่อนๆนะครับปุ๋ยคอกอาจจะน้อยกว่าเพื่อนนิดนึงดินเก่ากับขุยมะพร้าวก็น่าจะ1 ต่อ 1นะครับเนี่ยผมก็กะเอานะครับ ปกติผมใช้มือนะครับเนี่ยวันนี้มันมี2อันนะครับก็เลยเทกันไปกันมาได้มันจะร่วนนะครับจะร่วนซุยแบบนี้ครับเพื่อน ร่วนมากนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าพอเราร่อนแล้วนะครับเนี่ยนุ่มนะครับนุ่มมือนะครับขี้วัวมันก็ผสมอยู่ในนี้นะครับมันก็จะหมักได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันละเอียดแล้วนะครับเนี่ยอ้าวกระถางแตกอีกที่จริงผมอยากจะใช้กระถางเล็กกว่านี้นะครับอันนี้ก็ใช้กระถาง8นิ้วเลยนะครับดูมันจะใหญ่นะครับที่จริงน่าจะใช้6นิ้ว6นิ้วนี่น่าจะพอดีนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับเอา8นิ้วเลยก็ได้นะครับข้ามมาสักไซส์หนึ่งถ้ากระถาง8นิ้วแบบนี้นะครับอย่าใส่แล้วก็อย่าให้มันสูงมาอย่างนี้ครับรากถ้ามันสูงอย่างนี้นะครับมันยังไม่ลงนะครับถ้าเกิดว่าเราตั้งขนาดนี้นะครับรากมันไม่ลงไปกินด้านล่างนะครับกว่าจะไปกินด้านล่างนะครับข้างล่างนี่มันชื้นมันแฉะนะครับพอมันชื้นมันแฉะนะครับเกิดการหมักหมมเกิดเน่าอีกนะครับผมไม่เหมือนกระถางเล็กนะครับคราวนี้พอกระถางใหญ่ผมก็จะใส่กาบมะพร้าวประมาณนี้นะครับประมาณสักนิ้วถึง2ข้อนิ้วนะครับนุ่มมือจริงนะครับเพื่อนๆเขย่าหน่อย ก็ใส่ลงไปอีกหนาประมาณสัก1นิ้วนะครับเมื่อกี้กาบมะพร้าวก็ประมาณ2ข้อนิ้วนะครับดินปลูกนะครับดินที่เราร่อนเมื่อกี้นะครับอีก1ข้อนิ้วก็รวมกันเป็น3นิ้วแล้วนะครับน่าจะ3นิ้วนะครับคราวนี้ผมก็จะลงอย่างนี้เลยนะครับถ้าผมลงไปอย่างนี้นะครับมันก็จะจมไปทั้งอันนะครับผมจะใช้กาบมะพร้าวนะครับรองไว้ก่อนเพื่อที่ให้มันรับน้ำหนักตรงนี้นะครับนี่นะครับมันก็จะไม่จมแล้วนะครับคอนะครับต้องไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังนะครับต้องคอตรงนะครับโรยด้วยดินที่เราผสมนะครับให้เขากบรากนิดนึงนะครับเสร็จแล้วนะครับก็กาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวเนี่ยป้องกันไม่ให้มันโคลงเคงนะครับบังคับให้มันให้คอมันตรงนั่นเองนะครับแล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นดูนะครับอย่าให้มันเสียบโดนรากมันนะครับถ้าแย่ไม่ลงเนี่ยอย่าไปฝืนนะครับนี่แย่ลงไปก็หมุนๆหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยลงไปแล้วนะครับถ้าไม่ลงนี่อย่าฝืนนะครับต้นมันใหญ่ก็ดามทั้ง3อันนะครับไม้เสียบลูกชิ้นผมก็ซื้อทุกอย่าง20นะครับซื้อมาไว้นะครับแล้วก็รัดด้วยหนวดกุ้งโอ้ยถ้าหนวดกุ้งสั้นใช่ไหมครับเราก็ต่อได้นะครับมีเทคนิคการต่อนี่นะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับนี่ต่อแบบนี้นะครับก็เนาะก็ต้องมีละบางคนที่เขาไม่รู้จริงๆอ่ะนะครับก็ต่อเสร็จปั๊บหนวดกุ้งก็ยาวขึ้นนะครับแล้วก็รัดใช่ไหมครับนี่มันก็จะไม่โคลงเคงแล้วครับเพื่อนบังคับคอให้มันตรงนะครับยอดมันแตกออกมาแล้วเราค่อยตัดทดนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราตัดรากเข้าไปเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะหมดตัวมันจะคายน้ำนะครับมันจะโทรมนะครับกดหน่อยก็ได้นะครับเพื่อนๆอย่าจะกดแรงนะครับกดแค่ว่าให้มันรู้สึกว่ามันแน่นๆหน่อยนะครับน้ำที่ผมจะลดนะครับผมก็จะผสมไอ้ตัวนี้นะครับไซโตไคนินไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เพิ่มจำนวนรากนะครับแล้วก็ฟื้นฟูการแตกรากนะครับแล้วก็แตกตายอดนะครับเขาบอกว่า 10-20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ประมาณลิตรกว่าๆนะครับผมก็จะใช้2ซีซีนะครับน้ำตัวนี้มันจะเป็นน้ำสีดำๆนะครับเพื่อนๆเรียบร้อย รดทั้งต้นเลยนะครับ เอาไปไว้ในร่มลำไรนะครับเอาไว้ให้มันแตกยอดแล้วค่อยเอาออกแดดจัดๆนะครับเพื่อนๆต้นกล้านะครับต้นกล้าที่ผมเพาะไว้นะครับเริ่มเกิดแล้วครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวให้รอแตกใบจริงสักหน่อยผมก็จะเปิดออกให้เขารับแสงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมสวัสดีครับ